สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามน้องเศรษฐีครับผม มื้อนี้พามาเบิงผสมพันธุ์ครับ ผสมสด ตัวนี้ลูกปีศาจแดงครับพี่น้อง ใหญ่หนาดีแท้ๆเนี่ยผมโอ้โห ใหญ่สูงดี ตัวนี้31ครับผมนี่ KF31 บ่ทันใหญ่งัวบ่ทันใหญ่นะครับปีกว่า ลูกงามคือกันได้หละ KF31 จะสู่ตัวนี้บ่ได้เนาะตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าอายุหลายกว่านี่2 ปี ปีศาจแดง มาครับผมจะพามาเบิ่งการผสมนะครับ ผสมสด งัวนี่พี่น้องถ้างัวเฮาขึ้นถ้าเฮาจะผสมสดนะครับ ผสมพ่อพันธุ์เนี่ย ถ้าเฮา เห็นเพิ่นเป็นสัดแล้วนะครับ เพิ่นขึ้นแล้ว ถ้าเพิ่นยืนนิ่งนะครับ คือว่าบ่กินน้ำบ่กินหญ้านะครับ ยืน เมื่อร้อยนะครับ ให้ตัวอื่นขึ้นโค้ม หรือขึ้นโคมตัวอื่น แล้วก็ตัวอื่นขึ้นโค้มเพิ่นเพิ่นก็บ่โดดบ่แล่นบ่หนีนะ ย่อมให้ตัวอื่นขึ้นโค้มได้นะก็คือเวลาที่พร้อมที่จะผสมนะครับ ในการผสมพ่อพันธุ์ผสมสดนะครับ นี่พามาเบิ่งกันพี่น้อง ผสมสดสด ผสมสดสด อันนี้เพิ่นเป็นสัดวัง สายๆนะครับ กลับสัดว่าซั่นเนาะกลับสัด กลับสัดตอนสายนะครับ พอกลับสัดตอนสายแล้วก็ ขึ้นโค้มเขา ขึ้นโค้มกันไปขึ้นโค้มกันมาเขาก็โค้ม ย่อมให้เขาขึ้นโค้มเพิ่น นะครับ ก็คือว่าพร้อมแล้วนะครับ ที่จะนำการผสมพ่อพันธุ์ แต่เขาจะผสมเทียมนะพี่น้องหลังจากที่เขาเห็นที่ เขาโค้มเพิ่นนะครับ คือช่วงเวลาที่เพิ่นนิ่งนะเขาก็นับเวลาไปอีก10กว่าชั่วโมง10 ชั่วโมงเป็นขั้นต่ำแล้วพี่น้องนะครับ จนถึงพุ่นละ20 ชั่วโมงสำหรับผมนะสำหรับของผมจาก10 ชั่วโมงขึ้นไปจนฮอด20 ชั่วโมง14 ชั่วโมงก็ได้16 ชั่วโมง18 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าผสมเทียมนี่ต้องรอให้ไข่เพิ่นตกดีๆให้เพิ่นอารมณ์เย็นดีๆนะครับโอกาสติดจังสิสูงนะครับ แต่ถ้าเฮา เฝ้าผสม4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงนี่ก็โอกาสติดยากนะครับ โอกาสติดยาก เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะผสมเทียมก็ รอให้เพิ่นอารมณ์ เย็นดีๆนะครับให้ไข่ตกดีๆ อันนี้ก็มันก็เลย เวลามาหลาย เติบแน่แหละครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ว่างแน่นะครับ ในฟาร์มเพิ่นก็บ่ว่าง ในฟาร์มบ่ว่างนะครับเพิ่นก็อยากถ้าแม่นจะผสมโตก็ ถือว่าสิ ช้าแหน่จักหน่อย นะครับเพราะว่ากลิ่นเพิ่นเพราะว่าฮอร์โมนเพศการ สืบพันธุ์เพิ่นน่ะมันก็อยากอ่อนลงนะครับ งัวตัวผู้ก็บ่อยากขึ้นแต่เด้บัดนี้ ถ้ามันกินอ่อนกินนั่น นะครับ นี่คือการผสมโต ผสมพ่อพันธุ์ นะครับลูก KF31 ตัวนี้ ลูก KF31
ฮะ
กินมันลงแล้วนะพอเนาะ
มันมาแต่พ่อมาแต่กี่พ่อไข่
กินมันลงแน่
มันมาแต่กระโจพอดีด้วยมันแห้ง
เพิ่นก็บ่อยากขึ้นปานใดบ่มีกินเนาะ KF31 เอาละพี่น้อง
ยังไงฮะ
<laughs> มันเขาอ่อน นี่แหละครับพามาเบิ่งนะครับ ผสมสดสดเลย
อย่ามาเลยอย่าพามาบางนั้น
ถ้างัวเฮาขึ้นนี่พี่น้องเฮาต้องสังเกตดีๆเด้นะครับสังเกตดีๆถ้าเฮาเลี้ยงงัวนี่เฮาอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดช่วงเวลาที่เฮานับเวลาเป็นสัดของเพิ่นนะครับ ถ้าเพิ่นเป็นสัดมื้อใดนะครับ การกลับสัดของเพิ่นก็สิมาตรงรอบนะครับสิบ่เลยรอบไปหลายนะครับถ้ายังเลยก็เลยมื้อสองมื้อจังซั่น นะครับ เพราะฉะนั้นการจับสัดงัวนี่ ต้องใส่ใจนะครับการเลี้ยงงัวถ้าเฮาจะผสมพันธุ์นะครับ ถ้าเฮาปล่อยเลยไปก็ งัวขึ้นมาเนี่ยบ่รู้เรื่องก็เสียเวลา เสียงมอไซค์ก็คัก เลยรอบไปก็เสียเวลานะครับเพราะว่างัวลงนะครับ ผสมโตกับผสมยาก อันนี้ สันข้อใหญ่ดีแห้ง ลูกปีศาจแดงนะครับ ตัวนั้น ลูก KF31 นี่นะครับ พามาเบิ่ง การผสมสด
ถ้าจับได้ให้ยังจับอยู่ไม่ได้
เอาละพี่น้อง
ท่านหูเรื่องไม่ ตัด
เปลี่ยนตัวที่ละพ่อเปลี่ยนเบิ่ง
บ่
เดี๋ยวตัวนั้นบ่
ตัวเดียวนะ
เอา
ไว้ลงแง่หมู
งัวมันลงมันก็บ่อยากขึ้น
ก็มาตอนนั้นพอดีเลยตอนไปสู้หา
ถ้าเฮาเห็นงัวเฮานะครับขึ้นแล้ว แล้วก็เพิ่นขึ้นขี่เขาเพิ่น ให้เขาขึ้นขี่ขึ้นโค้มนะครับขึ้นโค้มกันไปขึ้นโค้มกันมาแล้วก็ นั่นแหละคือเวลาที่พร้อมที่จะผสมพ่อพันธุ์นะครับ
ไปโทรไปหาผมก็ท่านลงเรือฟันดอก ที่ได้ขอกระสอบมันจะอยู่ซื่อๆเลยออกจากขอก
งัวบ่ทันได้อายุหลายกันสูงงามอยู่ลูก KF31
มันก็เสืออยู่นี่แล้วพอมัน
นะครับ อันนี้ เป็นงัวของตาวี่ครับผม วี่บ้านตลาดอุทุมพรครับผม
บ่ดี
จับใส่ก็บ่ได้
นั่นดีมันดีเนี่ยเนาะ ว่ามันอยากให้
นะครับนี่แหละผมก็พามาเบิ่งพี่น้องนะครับรายการสดๆถ่ายทอดสดๆ ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ สาระเล็กๆน้อยๆนะครับผมการเป็นสัดของงัวนะครับการจับสัดของงัว จำไว้ดีๆครับถ้าเพิ่นเป็นสัดมือใดนะครับการกลับสัดก็สิเป็นมือนั่นแหละเป็นตรงรอบตามรอบนะครับ เป็นตรงรอบตามรอบถ้างัวได้อายุนะครับถ้าเป็นสัด ถ้าเป็น ถ้าเราจะนับรอบก็คือถ้าเพิ่นเป็นมื้อนี้นะครับ นี่ขึ้นมื้อนี้นะ เฮาผสมมื้อนี้นะครับก็นับไปอีก21มื้อนะครับโดยส่วนมากเด้อนะครับบางตัวก็20มื้อบางตัวก็22มื้อก็มีนะครับแต่โดยส่วนมากก็ประมาณ21มื้อนะครับแต่เฮาผสมมื้อนี้ หรือถ้างัวเฮาเป็นสัดมื้อนี้นะครับ ก็นับไปอีก21มื้อนะครับ21มื้อคือกันเป็นการเป็นรอบของเพิ่นนะครับรอบกลับสัดของเพิ่นนะครับถ้าครบ21มื้อ เพิ่นมีอาการเป็นสัดมีอาการกลับสัดกันนั่นคือผสมบ่ติดนะครับแต่ถ้าบ่มีอาการเป็นสัดบ่มีอาการกลับสัดนะครับก็ผ่านรอบแรกนะครับแต่ผ่านรอบแรกนี่เฮาก็อย่าทันฟ้าว ดีใจนะครับผม เพราะว่างัวบางตัวนี่2รอบกลับสัดก็มี3รอบกลับสัดก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเบิ่งรอบดีๆนะครับ เบิ่งรอบการเป็นสัดดีๆจะได้บ่เสียเวลาครับผม แต่ถ้าเฮาจะผสมเทียมก็คือว่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับหลังจากที่เพิ่น ยืนให้เขาโค้มนะครับโค้มเขาไปโค้มเขามาโค้มกันไปโค้มกันมาแล้วยืนให้เขาโค้มเนี่ย นั่นคือการ พร้อมที่จะผสมพ่อพันธุ์แต่ถ้าเขาจะผสมเทียมเขาก็ หลังจากที่เพิ่นนิ่งนะครับเขาโค้มเพิ่นบ่หนีเพิ่นบ่แล่นบ่กระโดดนะครับย่อมให้เขาโค้มนั่นคือเวลายืนนิ่งเอานับจากเวลาที่ยืนนิ่งไปนะครับสำหรับคอกผมนี่นับไป10กว่าชั่วโมงนะขั้นต่ำก็10ชั่วโมงนะครับ14ชั่วโมง16ชั่วโมง18ชั่วโมงนะครับถึง20ชั่วโมงก็มีนะครับมือต่อมือแล้วครับบางตัวนะมือต่อมือ นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องทั้งหลายนะครับ เอาไปเป็น วิธีการนะครับผมการ พิจารณาการสังเกตนะครับ การจับสัตว์ การเบิ่งรอบการเป็นสัดของงัวนะครับ จะได้บ่พลาดจะได้บ่เสียเวลานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ครับผมกดติดตามให้ผมแน่นะครับบ่ได้ลงคลิป มาหลายรอบนะครับผมมาหลายมื้อนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่ง การผสมพ่อพันธุ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมแน่นะครับผม ถ้าผมมีคลิปดีๆมีสาระดีๆก็จะได้มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม มันเราเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ เบิ่งตัวนี้ก็ตัวนี้ลูกปีศาจแดงครับผมนี่ หนาดีเด้ หนาดีนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับผมดีผมจะได้มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ